วันนี้มาแผงเนื้อนะครับคลองสิบสอง นะครับ มากับเสียต้อม ได้แล้วได้หางนะครับหางชุดเศษเนื้อ ชุดลาบชุดซอยจุนะครับวันนี้ โอ้หลายเมนูมาก เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ได้มาแล้วครับ เราจะหางหมูเราเอหางวัวเราจะเผาก่อน มาดูเสียต้อมทำ เงินผมต้องไปซื้อใหม่วะเนี่ย อันนี้เราจะต้มแซ่บนะครับ
ไม่มีคุดเหรอ
อืม
เอาคุดเดี๋ยว
โอเค เผา แล้วข้างหน้าจะเผามารอบหนึ่งแล้วนั่น ซอยจุมาแล้ว
เอาเขียงใหญ่ดีกว่าไป
ซอยจุนะครับเดี๋ยวเสียเขาจะชิมให้เบิ่งก่อนเลย ซอยจุ วันหยุด
ซอยจุวันยุทธเนี่ยสงกรานต์
คุณกาดูเอามาจากเขียงที่ไปกองสิบสองกันนะครับ
อืม
ขาดเต็มมาละเนาะ ขาดเต็มมาละ
นี่ดีมาน้ำเนี่ย
ดีคมๆเจ้าใส่ข้าวคั่วไปนี่
อืมดีแท้ดีแท้ ไปแล้ว
ใส่แล้วปะ ตับนะครับ
นี่มีเพี้ยต้มเรียบร้อย
ตับหวาน เทียบสดหน่อย
เพี้ยสดต้มเรียบร้อย
เดี๋ยวรอสุปหางวัวผมอีกสองชั่วโมง อันนี้เจ้าจะลาบตอนไหนเนี่ยลาบไหม
เดี๋ยวจะซอยเนี่ย
โอเค เดี๋ยวจะมีลาบด้วยนะครับ นี่ครับหางวัวเราเผาไฟพร้อมแล้ว หม้อต้มเราพร้อมเดี๋ยวเหลือเอาไอ้มะละกอมาใส่ อันนี้ อันนี้ก้อยก้อยเนื้อ สูตรสูตรเสียต้อมเลยสูตรโคราชบ้านเองพระทองคำจีน เลือดนิดๆใส่มะนาวด้วยเหรอ ไม่
ใส่แล้ว
วันนี้ก้อยซูโคราชต้องใส่มะนาวด้วยใช่ไหม
เอาเขาก็ต้องใส่เด้
เหรอถ้าเป็นก้อยข้าวไอ้ก้อย
มันก็ใส่ทุกที่เลย
ไม่ใส่นะยโสไม่ใส่เด้
แล้วแต่ใคร เหรอ
เออก้อยยโสไม่ใส่เด้ อีก้อยโคราชนะครับใส่มะนาวเลยก้อยยโสมาใส่เด้เขามาใส่มะนาวด้วยล่ะ
ใส่มะนาวมันก็บอแซ่บเดี๋ยว
เฮ้ยก็สูตรโคราชไงคุณทำแบบสไตล์โคราชไง ดีใส่ยัง
ใส่แล้ว
ชิม
เครื่องประขมวะ
ผมก็ใส่อีกเดี๋ยว
แต่มันนั่นเด้
ฮะ โอ้ใส่เมื่อกี้ผมข้าวโพดหรือวะ ใส่ไป
เดี๋ยวทำเจียวเนาะเอใส่ทั้งครึ่งถุง
เหรอ
อืม
ใส่มาเลย ใส่มาเลยนะครับ
อายุขึ้นเลย
<laughs> ก็ว่าทำเจียวใส่ครึ่งถุงแล้วเนาะ
จิ้มเจียวอยู่แล้วไม่ <laughs> ผมมาดีใช่ไหม
ปิดแล้ววะ
ผมมาดี แต่ จืดไปนิดนึง
มา อืม หยุด
ไปนิดนึงพอดี
มันก็ไม่ซอยใบนี้ใส่น้ำนก
พร้อมเสิร์ฟ แล้วลืมเสิร์ฟเสิร์ฟพักแก้มมาเนาะ
อืม ซอยจุนานๆกินทีนะครับคนโคราชบ้านเองปกติจะไม่ค่อยกินเท่าไหร่ แต่วันนี้เนื่องในวันการขอชิม เดี๋ยวไม่กินได้เครื่องไหน อืม
อื้อหือแซ่บว่ะ
ผมอ่ำลำ
ผมก็ดี
อืม
แซ่บอีดี
นี่ครับ ของเราซุปหางวัวเรา หมดแล้ว อีกสองชั่วโมง
เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
อันนี้เปื่อยเอามามาชิมดูก่อนครับ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยพี่น้องเด้
มันเปื่อยดีหรือยัง
อก่อนน้ำกันค่ะ
โอ้
ผลงานเป็นข้าวบอลนะคะจากน้องหมิวนะคะ
ม่วนหลายได้อมื้อนี้
เฮ้ยถ้าเจ้าว่าเหล่ากงสุดท้าย
เปื่อยยัง
เดี๋ยวจัดให้เด้อพี่น้องเด้อ
เปื่อยแล้วเมื่อกี้
โอเค ลำกอง
อามจิ้มดูดิเปื่อยยัง
อืมเปื่อยเปื่อย
โอ้ยขี้เดียดเลยเนาะฝรั่งเนี่ยเนาะ
บอ เปื่อยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เปื่อยแล้วเสีย แซ่บเลยนะเนี่ย อันนี้จะเป็นต้มแซ่บนะครับ
ได้กับไอ้น้องสิเป็นพันยาอย่าเสียเวลาไอ้จะมาคิดฮอดเมเก่าเป็นคนสุดท้ายและที่ดีของเจ้า
งานครับเนื้อมันเปื่อยมาก
เรื่องเมเก่าน้องมีได้น้อยใจ ลูกหญิงสายน้องสิขอเลี้ยงซอย
ใส่ดีใส่ดี
บัดน้องสิลองเว้าเบิ่งก่อนนะ มันเผาใจน้องนี่ละบ้า
เพีย นี่เพียเพียเราต้มแล้วนะครับ เพียเราต้มแล้ว
ได้กับไอ้น้องสิเป็นพันยาอย่าเสียเวลาไอ้จะมาคิดฮอดแม่เก่าเป็นคนสุดท้ายและที่ดีของเจ้า
ต้มปรุงซุปแล้วนะครับ เนื้อดีๆเอาขี้มาใส่
เรื่องไม่เก่าน้องมีได้น้อยใจ ลูกหญิงสายน้องสิขอเลี้ยงซอย เฮ้เฮ้เฮ้ อ่ะเรากองสุดท้ายสักวันนะคะฝากตอนตามคำขอเด้อ
เอาเบาๆและยายห่างพี่น้องหลงมนต์คนสีซออีกจากหนึ่งผลงานก่อนล่ำกันแล้วกัน
เอาน้ำน้ำซุปมาใส่หน่อยนะครับผม
อ่าโอเค
โอ้มีก้อยเนื้อมีทั้งต้มแซ่บโอ้เพลงกับมวนเด้อพี่น้องผม โอ้คิดฮอดบ้านเด้
กล่อมคนเหงาฟังครั้งใด ใจ
โอ้ยของพี่น่ะพอละมั้งน้ำลำไยแล้วนะโอ้ยมันก็หลายแล้วโอ้น้ำมีน้ำลำไยเป็นไง
โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ
เคยไหม
ก็ดีอยู่
มา
ช้อนใครช้อนมันเด้อ
นี่ไงช้อนเยอะแยะ
ใคร คนหนึ่งเฝ้าหลง
เดี๋ยวชิมกันนะครับ อืม อืม
สวดอาจารย์นักดนตรีสวด
เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แซ่บเลยครับวันนี้ เดี๋ยวเฮ็ดให้แม่บ้านใกล้ๆสักชุดหนึ่งก่อน โอ้โหเป็นไงจาดำ
อืมไม่ต้องไปซื้อเขาหรอก
อืมให้กินเองก็ได้หรอกสิ
อะไรจ้างคนเฮ็ดสักสองกลมก็พอแล้ว
<laughs> โอ้โหไม่ไปซื้อเขาดีกว่าไหม
<laughs>
เนี่ยผมมักอันนี้นะครับผมมักแบบจิ้มแบบ ต้มเปื่อยๆอืม ใส่ต้นหอม อืม ครับ
โมงนะสิบเอ็ดโมง
อ่า
โอ้ยน้ำแข็งละลายไปเลยเนี่ย เดี๋ยวพอแล้วเนี่ย
พอไหม
แม่ไปซื้อ
นี่เราน็อกก่อนรอบนึงก็ได้ เหรอ นี่สูตรใหม่นะครับ เอาใส่อีกไหมอย่างนี้ใส่อะไรนะ เดี๋ยวอ่านไปซื้อ นอกน้ำแข็งนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับสูตรโคราช นอกนอกน้ำแข็ง
ไม่ใช่สูตรใหม่มันสูตรใต้บัว
อ๋อ เอาโซดามาดาม สูตรสายบัวบ่
หืม
เขาเอื้อนสูตรสายบัวบ่งสิ
แม่นผู้ใดมาแน่เบิ่งแม่นผู้ใดมาส่องเบิ่งถึกตาถึกใจก็ให้บอกไปอย่ามัวแต่คิดลังเลแม่นละผู้ใดมาแน่
อือ
สุกแล้วแต่จะไม่เปื่อย
แม่นละผู้ใดมาส่องเบิ่งสิหักปานใดก็คงบ่ได้น้องไอ้บ่ยอม
อันนี้จูรอบสองนะครับ
กินมาแล้วนะคะรอบนี้เขาพาพี่น้องไปเที่ยวทางสปปลาวนะคะกระถินขึ้นทินตามคำขอ
แมวเออไล่กัดหมาจนเจ้าของหมาที่มาด่าแมวเนาะ เอายกไปกินดูก็ไปเป่าดู
แม่ชีเลิกไปรี
ยกไปทั้งกะพีนี่เนี่ย
รีรีรีเซอร์
นี่หางหมูแล้วนะครับที่ต้มซุปกัน
ยาบ้า เฮ้เฮ้
ลองขอลอง
เฮ้ โยกย้ายใส่เอว
น้ำจิ้มขมเนี่ย
เพลงผมวิบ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 
อืม
เอาเพลงผมฮิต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 
ละลายในปากเลยเสีย
ฟังอีกเล แต่ชีเลิกไปรีบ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 เพลงผมคนวิบวับวิบวับผู้หญิงอยากจะเข้ามาจัง
เนี่ย อืมรุดเลย อืม
เยอะจนผมปวดขึ้นมา
อืม
แม่ชีเลิกไปรีบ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 โอ้ฮอน
นี่คุณแม่ทนไม่ไหว
เฮ้เฮ้เฮ้
โอ้คุณแม่คือสวยใช่ปะ
มาสว่าใครใจอายุยี่สิบสี่
อืมผมเด้ผมเด้
ยี่สิบจริงๆค่ะ
ใจเย็นใจเย็น
คิดว่าเท่าไหร่ค่ะ เฮ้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  ยอมอ่ะ เมียน้อยคอยรักจ้ะ พี่ก็ทิ้งน้องไปให้น้องเป็นควายต้องมีน้ำตา
โอ้เนี่ยมีแต่เนี่ยแซ่บเลยครับวันนี้
รักพี่จนสุดใจแต่จะเสียดายตลอดมาวาสนาน้องมีน้อยแต่ให้เต็มร้อยตลอดมาพี่ทิ้งให้น้องคอยเป็นเมียน้อยตลอดเวลาจะมีรักไปละยังไม่ลืมรักต่อให้คำว่ารักรักรักเจ้าเองจะแพ้หรือเปล่า
อืม โอ้ มัน แซ่บหลาย
อร่อยมากอร่อยมาก
ไอ้คำว่ารักกันในคำว่านั้นพี่จำได้แม่นเจ้าเองก็มือพี่นึกเป็นว่า
อืม
เอาไว้จิ้มเจียวได้ป่ะ
พี่จะ
เออเอามาดินี่มาฟังนี้ โอ้
เมียน้อ
แซ่บอะไร
ยตัวจริง
ไป นะครับ
ส่วนเราแค่ตัวปลอม
อิ่ม
สุดท้ายก็ต้องยอม
ทำไม
จำนน
น้ำจิ้มหาย
เฮ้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  ชารัก
โอ้รออุ้ยพี่
จำได้ปะ
เออ
ผงนัวผงนัว ขาดผงนัว
เอาแบบสามชาค่ะรอบนี้ เฮ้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 
อืม
เอาใจวัยรุ่นนะจ๊ะรอบนี้
แซ่บ
เอาไปซะโอแม่ชารัก
อืม
เยอะไปจ้ะ
ของดี
ลองเถือกมาแล้วแบบ
น้ำพริกดีๆเอาขี้มาใส่นะครับ
รู้ไหมว่าเธอน่ารัก